เพื่อนๆเคยหมดไฟในการทำงาน แล้วอยากเติมไฟ แต่ขี้เกียจลุกขึ้นมาสูบบุหรี่บ้างไหมครับ ถ้าเป็นคนทั่วไปก็คงต้องเสียเวลาลุกไปสูบบุหรี่ แต่วิศวกรอย่างผมมี solution เผื่อไว้เสมอ ถ้าเราจะต้องเสียเวลาลุกไปสูบบุหรี่ แล้วทำไมเราถึงไม่ลองสร้างเครื่องเติมบุหรี่ที่จะเติมบุหรี่ให้เราในทุกๆครั้งที่เราอ้าปากดูบ้างล่ะ แค่ฟังดูก็น่าสนใจเลยใช่ไหมล่ะ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับน้องๆหนูๆที่ดูคลิปนี้อยู่ บุหรี่นั้นไม่ดีนะครับ เพราะว่าบุหรี่นั้นอยู่ในซอง ส่วนบุเรงนองนั้นอยู่พม่า โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มาในขั้นตอนแรกเราจะเริ่มจากการ track ปากกันก่อน ผมจะใช้ AI ชื่อ Face Match แล้วจะโยนรูปภาพจากเว็บแคมไปให้มันประมวลผล หลังจากนั้นมันจะคืนค่าตำแหน่งของปาก ความกว้างปากเท่าไหร่ ความยาวปากเท่าไหร่ ไอ้ตัวความกว้างความยาวเนี่ยสำคัญมากๆ เพราะในการที่จะ track ว่าอ้าปากหรือหุบปาก เราจะดูจากอัตราส่วนความกว้างหารด้วยความยาว ถ้าหารกันแล้วมีค่ามากกว่า 0.3 แสดงว่าเรากำลังอ้าปากอยู่ แต่ถ้าน้อยกว่า 0.3 แสดงว่าหุบปากอยู่ ไอ้ตัวเลข 0.3 เนี่ยเป็นตัวเลขที่ผมอุปโลกขึ้นมานะ คุณจะตั้งเป็น 0.5 ก็ได้นะครับ แต่เพียงแค่ว่าคุณต้องอ้าปากกว้างหน่อย หรือคุณจะตั้งเป็น 0.2 ก็ได้ แต่ถ้าคุณขยับปากนิดเดียว มันก็จะมองเป็นอ้าปากได้ ผมลองมาล่า 0.3 เนี่ยเป็นค่าที่กำลังพอดี เท่านี้โปรแกรมก็จะเข้าใจแล้วว่าเราทำการอ้าปากหรือหุบปาก เมื่อในส่วนของการยิงบุหรี่กันบ้างผมจะใช้หลักการเดียวกับการยิงหนังสติ๊กเลย คือเราจะต้องทำการอัดแรงลงไปในหนังยางก่อน พอเราปล่อยมือ หนังยางก็ส่งต่อพลังงานไปหาบุหรี่ต่อเพื่อยิงออกมา จากกฎการอนุรักษ์พลังงานเนี่ย ถ้าเรายืดด้วยระยะเท่าไหร่ แรงที่จะกระทำต่อบุหรี่มันก็จะเท่านั้นไปด้วย ผมยืดมากมันก็แรงมาก ถ้าผมยืดด้วยระยะเท่าเดิมมันก็ต้องแรงเท่าเดิม มันก็จะเป็นเรื่องง่าย ในการที่จะควบคุมแรงให้มันคงที่ พอเรายิงออกไปเสร็จแล้ว หลังจากนั้นบุหรี่ที่อยู่ใน magazine มันก็จะไหลลงมาอยู่ในรางเพื่อยิงนัดต่อไป ตอนนี้ปัญหาก็คือมันยังควบคุมการยิงด้วยมืออยู่ ผมจะต้องหากลไกอะไรบางอย่าง มาทำให้มันยิงแบบ auto ได้ สิ่งนั้นมันก็คือ sector gear มันก็เหมือนเกียร์ธรรมดาแหละ แต่เพียงแค่ว่ามันมีซี่ฟันไม่เต็มวง หลังจากนั้นผมจะเอาไอ้ sector gear ไปต่อกับมอเตอร์ที่ชื่อว่า stepper motor มันก็จะเป็นมอเตอร์ที่อยู่ตาม 3D printer หรือไม่ก็ในหุ่นยนต์ เพราะว่ามันจะไปตามองศาอย่างแม่นยำและ speed ที่โคตรเร็ว แต่ข้อเสียของมันก็คือ วงจรของมันค่อนข้างจะซับซ้อนมากๆ ไอตัวเฟส AB อ่ะอย่าต่อสลับกันนะเว้ย <laughs> ผมต่อสลับกันเสียเวลาแก้ bug เป็นวันๆเลย <laughs> หลังจากเรารู้จัก stepper motor แล้ว ผมจะไปประกอบชุดกับ sector gear เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมสั่งให้มอเตอร์หมุนหนึ่งรอบไอตัวซี่ฟันเนี่ยจะทำหน้าที่ในการยืดยาง พอซี่ฟันมันวิ่งพ้นออกไปแล้ว หนังยางก็ทำการดีดกลับเปรียบเสมือนการดึงและปล่อยดึงและปล่อยนะครับ เมื่อในส่วนของการเล็งปากกันบ้างนะครับผมจะทำการสร้างศูนย์เล็งอยู่ที่กลางจอ เมื่อไหร่ก็ตามที่ AI track ได้ว่าคุณกำลังอ้าปากแล้วอยู่ทางฝั่งซ้าย ผมจะสั่งให้มอเตอร์หันทางซ้ายทีละนิดจนกว่าไอตัวศูนย์เล็งเนี่ยเข้าไปสู่เป้าหมาย ซึ่งมันต้องใช้วิธีการ PID control ที่ผมเคยอธิบายในหลักคลิปที่แล้วนั่นแหละ ซึ่งมันต้องใช้วิธีการในการ diff กับ integrate เพื่อบอกว่าองศาที่ขยับทีละนิดเนี่ยให้มันขยับทีละเท่าไหร่ดี เห็นไหมท่านี้มันก็ทำงานได้แล้ว easy สุดๆ ถ้ามันง่ายแค่นี้ก็ดีสิครับ เพราะว่าบนโลกนี้ยังมีสิ่งที่เรียกว่าแรงโน้มถ่วงอยู่ เอาล่ะ จับเบาะผมไว้ให้แน่น ผมจะพาทุกคนมองโลกในแบบที่วิศวกรเขามองกันนะครับ ในการที่sniper จะยิงเป้าหมายที่อยู่ระยะไกล เขาจำเป็นจะต้องเล็งปืนให้อยู่เหนือเป้าหมายนิดหน่อย เพื่อชดเชยกับแรงโน้มถ่วงให้มันถึงเป้าพอดี แต่คำถามของผมก็คือไอ้มุมที่มีค่านิดหน่อยเนี่ยมันบวกเท่าไหร่ล่ะ ถ้า sniper ที่เก่งก็คงจะตอบได้ด้วยประสบการณ์ ประมาณนี้แหละมั้ง แต่วิศวกรอย่างเราต้องการตัวเลข เพราะฉะนั้น ย้อนกลับไปฟิสิกส์ม.ปลายในเรื่องการเคลื่อนที่แบบ projectile ในการที่เราจะยิงเป้าหมายให้โดน เราจำเป็นจะต้องรู้ค่าทั้งหมด 3 อย่าง 1 คือความเร็วกระสุน 2 คือระยะห่างจากเป้าหมาย และ 3 ก็คือความสูง มาที่การหาความเร็วกระสุน จะใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุทั้งหมด 2 ตัว มันก็จะเป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้งานอย่างแพร่หลาย ที่เพื่อนๆทุกคนต้องเคยใช้อย่างแน่นอน เพราะว่ามันอยู่ตามชักโครกหรืออ่างล้างมืออัตโนมัติ เพื่อนๆที่ไม่ได้อยู่ในวงการอิเล็กทรอนิกส์อาจจะคิดว่าว้าวมันฉลาดจังเลย นวัตกรรมแห่งอนาคตความจริงแล้วเซ็นเซอร์พวกนี้แค่ 28 บาทเองนะครับ โดยที่หลักการทำงานของมัน เมื่อไหร่ก็ตามที่มีวัตถุวิ่งผ่านหรืออะไรมาบัง มันจะปล่อยไฟฟ้ากระแสบวกออกมาตรงขาออกของมัน หลังจากนั้นเราจะเขียนโปรแกรมในการอ่านค่าไฟฟ้านี้ เพื่อให้โปรแกรมของเรารับรู้ว่าอ๋อตอนนี้ไฟฟ้ามีค่าเป็นบวกอยู่นะ แสดงว่าต้องมีอะไรมาบังอยู่แน่เลย หลังจากนั้นเราจะไปตั้ง logic เมื่อไหร่ก็ตามที่วัตถุผ่านเซนเซอร์ตัวที่ 1 ผมจะสั่งให้มันเริ่มจับเวลา และทันทีที่มันวิ่งผ่านเซนเซอร์ตัวที่ 1 และวิ่งไปเจอเซนเซอร์ตัวที่ 2 ผมจะสั่งให้มันหยุดเวลา โดยที่ไอเซนเซอร์2ตัวเนี้ยมันจะวางตัวห่างกันประมาณ 8 เซน พอเรารู้ระยะทาง 8 เซน และเรารู้ว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่เราก็จะจับค่าระยะทางหารด้วยเวลา ก็จะได้ความเร็วออกมา เดี๋ยวผมจะลองเอานิ้วผ่านให้ดูนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราผ่านแบบช้าๆ เมื่อหันออกมาความเร็วที่ได้ก็จะน้อยๆ เมื่อเราผ่านแบบเร็วขึ้น ก็จะเห็นว่า speed ที่ได้ออกมามันจะมากขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเราจะชุดทดลองเนี้ยไปทดลองหาความเร็วของบุหรี่จริงๆ จากการทดลองแล้วมาเฉลี่ยกันดู บุหรี่ผมจะมีความเร็วต้นอยู่ที่ 4.3 เมตร per sec ถ้าเทียบให้เห็นภาพก็ประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ความเร็วประมาณเดียวกับการปั่นจักรยาน ถ้านึกภาพตามก็คุณอ้าปากอยู่ แล้วก็มีอะไรสักอย่างที่วิ่งด้วยความเร็วเท่ากับจักรยานเข้าปากคุณ ก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง หลังจากเราหาความเร็วของบุหรี่ได้แล้ว ตัวแปรต่อมาที่เราจะหาก็คือ ระยะห่างในแนวราบ ถ้าเป็นวิธีทั่วไปแบบชาวบ้านในการหาระยะทาง เราก็สามารถใช้ตลับเมตรวัดระยะทางออกมาได้ตรงๆ แต่ในการทำแบบ programming เราคงไม่สามารถมานั่งใช้ตลับเมตร ในการบอกระยะห่างให้หุ่นยนต์เรารู้ เราจะใช้วิธีนี้แทน เพื่อนๆรู้จักวิธีการ echo location บ้างไหมครับ โดยที่รากศัพท์ของมันจะมีคำว่า echo ซึ่งแปลว่าเสียงสะท้อน ส่วน location แปลว่าตำแหน่ง เมื่อรวมกันก็คือการบอกตำแหน่งด้วยการสะท้อนเสียงลงไป มันก็เป็นวิธีเดียวกับค้างคาวที่ใช้เสียงในการระบุตำแหน่งแทนการใช้ดวงตา เรามาดูกันที่ตัวเซนเซอร์ก่อนดีกว่า มันจะมีหน้าตาเหมือนลำโพง 2 อัน อันนึงมีไว้ส่งเสียงคลื่นอัลตราโซนิกที่จะเป็นคลื่นความถี่สูง เกินกว่าที่หูมนุษย์จะได้ยิน เมื่อคลื่นเสียงเนี้ยวิ่งไปกระทบวัตถุ มันก็จะเกิดการสะท้อนกลับมา หลังจากนั้นมันจะมีไอ้ตัวลำโพงอีกอันหนึ่งในการรอรับคลื่นอัลตราโซนิกนี้กลับมา หลังจากนั้นเราจะดูว่าระยะเวลาในการส่งคลื่นไปและเด้งกลับมา ใช้เวลากี่วินาที หลังจากนั้นเราจะระยะเวลาไปคูณด้วยความเร็วคลื่นอัลตราโซนิก โดยที่ความเร็วคลื่นอัลตราโซนิกเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณ 340 เมตรต่อวินาที หรือประมาณ 1,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทั้งนี้ความเร็วเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิสภาพอากาศตอนนั้นด้วย ถ้ายิ่งอากาศร้อนคลื่นก็สามารถวิ่งได้เร็วมากขึ้นด้วย ตามสูตรนี้เลย ความเร็วเท่ากับ 331 บวกด้วย 0.6 คูณด้วยอุณหภูมิสภาพอากาศหน่วยอุณหภูมิเป็นเซลเซียสนะครับ ความเร็วที่ได้ออกมาจะมีหน่วยเป็นเมตร per sec นะ จากที่เห็นสมการนี้มันจะเป็นค่าประมาณ ถ้าอุณหภูมิสูงหลายร้อยองศา เราจะต้องใช้อีกสูตรหนึ่งที่เป็นสมการติด square root และมีตัวแปรอื่นๆอีกมากมาย ที่ต้องรู้ละเอียดยันมวลโมเลกุลของอากาศณตอนนั้น ช่างแม่งมันเป็นเรื่องของวิศวะเคมี หรือเปล่าวะ หรือวิศวะไฟฟ้ากูก็มีวะจะไม่ได้วะ โอเค ย้อนกลับมา เมื่อเราเอาความเร็วเสียงเนี้ยไปคูณกับระยะเวลาที่ใช้เดินทาง มันก็จะได้ระยะทางออกมา เดี๋ยวผมจะลองเทียบด้วยตลับเมตรดูนะ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ห่างจากป้อมประมาณ 1 เมตร ส่วนโปรแกรมผมที่เขียนในการอ่านอัลตราโซนิกก็ได้ระยะประมาณ 90 เซนกว่าๆก็ถือว่าใกล้เคียงบวกลบนิดหน่อย เมื่อในสุดท้ายในส่วนของการหาความสูง เราจะไม่สามารถหาความสูงได้โดยตรง นึกภาพตามนะครับ ถ้าผมเอาตลับเมตรมานั่งกลางเพื่อดูความสูงของผมตลอดเวลา มันคงไม่เหมาะสมใช่ไหมครับ เราจะมาหาความสูงทางอ้อมด้วยการใช้ตรีโกณมิติ จากเมื่อกี้เรื่องอัลตราโซนิกเนี่ยเราก็รู้แล้วใช่ไหมว่าระยะห่างของเราเท่าไหร่ สิ่งต่อมาที่เราอยากรู้เพื่อหาความสูงคือ มุมเงยที่เราเงยขึ้นไปมองวัตถุว่าเป็นเท่าไหร่ เอ้าแล้วมุมเงยเนี่ยมันหาจากไหนล่ะโอ้โหง่ายนิดเดียว ความจริงอ่ะเราแอบหามุมเงยมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว ก็ไอ้ที่ผมเขียนโปรแกรมในการ track ปากเวลาผมอ้าปากนั่นแหละ แล้วก็แค่ไปดูองศานะตอนนั้นว่ามันเงยด้วยองศาเท่าไหร่อยู่ อย่างอันเนี้ยผมอ้าปากให้มันเงยที่องศา 25 องศา เมื่อ recheck ด้วยเครื่องวัดองศา ก็จะเห็นว่ามันอยู่ที่ประมาณ 24.7 องศา พอเรารู้องศาและระยะห่าง แล้วก็ค่ามาแทนค่าในตรีโกณมิติของเรา แทนมุมเงยเท่ากับความสูงหารด้วยระยะห่าง แล้วความสูงโดดๆมันเท่าไหร่ล่ะ มันจะไปยากตรงไหนวะ easy สุกๆไปเลย จากสมการป .1 เราจะตบระยะห่างไปคูณกับค่าแทนมุมเงยเท่านี้ก็ได้ออกมาแล้วความสูงเท่าไหร่พอได้ทั้งความเร็วระยะห่างและความสูง แล้วก็ตัวแปรเนี้ยไปแทนในสมการ projectile ได้เลย จะเห็นว่าสมการตอนแรกมันก็น่ารักน่ารักอยู่นะ หลังจากนั้นเราจะเอามาจัดรูปนิดหน่อย ออกมาหน้าตาอย่างสตรีเลยนะครับ จะเห็นว่าสมการมันมีทั้งหมด 2คำตอบ เป็นบวกกับเป็นลบ เพราะว่าสมการของเราเป็นแบบ polynomial เมื่อแยกออกมา มันจะมีคำตอบทั้งหมด 2 อย่าง แล้วคำตอบไหนเป็นคำตอบที่ถูกล่ะคำตอบก็คือมันถูกทั้งสองอันแหละ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะยิงแบบไหนคำตอบที่เป็นแบบบวก คือเราตั้งใจจะยิงเผื่อให้วิถีมันย้อยก่อนเข้าปาก ถ้าเป็นแบบติดลบ มันจะเป็นการยิงแบบพุ่งตรงๆ ให้เข้าปากก่อนวิถีมันจะย้อย ในที่นี้ของผมจะใช้คำตอบแบบเป็นลบ เพราะวิถีในการยิงของผมมันไม่ได้ไกลมาก อีกอย่างหนึ่งถ้าผมเลือกที่จะยิงไกล แบบคำตอบที่เป็นบวก มันจะมีตัวแปรพวกแรงต้านอากาศหรืออะไรหลายๆอย่างที่ผมไม่ได้คำนวณเผื่อไว้ทำให้มันมีโอกาสผิดพลาดได้ง่าย ซึ่งบุหรี่เนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ถูกยิง เพราะฉะนั้นมันจะมีพวกหางเสือ เหมือนพวกลูกดอกหรือหางของเครื่องบิน ที่จะช่วยสร้างสมดุลในขณะที่มันพุ่งไป ไม่ทำให้มันเหินไปเหินมาเหมือนบุหรี่ของผม โอเคเดี๋ยวมาลองทดสอบกันก่อนดีกว่าทันทีที่ผมอ้าปากปุ๊บตัวมอเตอร์จะทำการขยับให้ตรงกับปากผม พอตรงปุ๊บมันก็จะได้องศามุมเงยเพื่อหาความสูงของปาก ในการที่จะคำนวณหาองศามุมชดเชย ก่อนที่จะเชิดหน้าด้วยมุมชดเชยนั้นให้มันเข้าปากพอดี แต่เมื่อทดลองได้จริงๆ ก็จะเห็นว่ามันมีความผิดพลาดอยู่ เพราะเป็นเรื่องของแรงต้านอากาศและรูปทรงบุหรี่ที่จะย้วยเมื่อเวลาถูกยิง อัตราที่มันจะยิงถูกก็ประมาณ1ใน10แหละหยิบบุหรี่ขึ้นมาดูดเองง่ายกว่ากันเยอะเชื่อผมเหอะ